มีคำกล่าวหนึ่งครับเขาบอกว่าหากเราอยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วให้เราเรียนแบบความคิดของเศรษฐีและคนที่ประสบความสำเร็จจะช่วยให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาได้เร็วขึ้นแล้ววันนี้อปป้าจะมาแบ่งปันครับวิธีรวยเร็วสิบเท่าแบบเศรษฐีข้อหนึ่งจงค้นหาและระบุค,ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณหากวันนี้ตัวคุณไม่มีข้อจํากัดและคุณรู้ว่าคุณจะไม่มีวันล้มเหลวความฝันของคุณเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับ คุณอยากจะเป็นอะไรคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอยากจะทำอะไรมีเงินเท่าไหร่จงใช้เวลาน้าขณะหนึ่งตอบคำถามกับตัวเองคุณเชื่อไหมครับว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีความเชื่อที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ตัวนี้เรียกว่า limiting belief นะครับซึ่งตอนที่โอป้าเรียนคลาส NLP นะครับโค้ชของโอป้าเนี่ยเขาก็เคยถามคำถามนี้กับเราเหมือนกันและเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีวันล้มเหลวเราอยากจะได้อะไรเวลาที่เราเนี่ยได้ฟังคำถามนี้เรารู้สึกอย่างไรกับตัวเองครับ หากคุณไม่มีข้อจํากัดคุณจะสามารถจินตนาการมากมายเลยใช่ไหมครับว่าคุณจะได้เงินเท่าไรความสำเร็จคุณจะเป็นอย่างไร คนเชื่อไหมครับเมื่อสองปีที่แล้วป้าก็เขียนเศงนี้ลงในสมุดตอนที่ป้าไปเรียน NLP ครับปรากฏว่านปัจจุบันครับอป้าซื้อที่ดินคืนให้ที่บ้านนะครับคือที่บ้านเนี่ยเคยเอาที่ดินไปจำนองเนาะแล้วก็สร้างบ้านใหม่นะครับด้วยเงินสดแล้วก็ปลดหนี้ให้กับที่บ้านนะครับรวมถึงปลดหนี้ให้กับตัวเองทั้งหมดเลยครับซึ่งเป็นเงินหลายล้านบาทมากๆซึ่งแน่นอนครับเศงนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดจากการที่เราเนี่ยคิดแล้วก็ตอบคาถามตามที่โค้ชของเราเนี่ยเขาถามเราครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไรมากมายเลยครับ รวมไปถึงตอนนั้นเนี่ยก็เขียนว่าอยากจะเป็นโค้ชมืออาชีพและคุณเชื่อไหมครับนะปัจจุบันป้าเซอร์ติฟายเทรนเนอร์เวิร์กคลาสและแน่นอนครับสิ่งสําคัญคือคุณกล้าหรือเปล่าล่ะที่จะระบุว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเนี่ยมันคืออะไรแต่คนส่วนมากเนี่ยมักจะมีความเชื่อที่จํากัดฟังอยู่ในสมองของเราครับมันอาจจะเกิดมาตอนใดตอนหนึ่งของชีวิตก็ได้ตอนที่คุณเกิดมาตอนที่พี่ป้านะอาเพื่อนๆของคุณตั้งแต่วัยเด็กจนโตเนี่ยเขาใส่ความเชื่อให้กับคุณ บางคนก็ติดอยู่กับความคิดเก่าๆตลอดเวลาบางคนก็ไม่รู้ตัวว่ามันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกจนทําให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่หยุดยั้งเราเนี่ยต่อความสําเร็จครับและมันจะถูกซึมเข้ากับตัวคุณเมื่อไรก็ไม่รู้ครับมันทําให้เราเนี่ยขาดความเชื่อมั่นที่จะกล้าฝันใหญ่ไม่กล้าบอกว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราไม่กล้าจะบอกว่าเราจะทําอะไรไม่กล้าจะบอกว่าเราจะเป็นอะไรหากคุณเนี่ยลองตอบคาถามในคําถามเมื่อสักครู่นะครับ คุณไม่เอาข้อจำกัดหรืออุปสรรคต่างๆมาเป็นตัวขัดขวางคุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่และข้อที่2ครับคุณจะต้องวิเคราะห์ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆเขาบอกว่าคนที่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนย่อมทําทุกวิถีทางให้ตัวเองได้ไปจุดนั้นและคุณจะต้องจริงใจตัวเองด้วยขอให้คิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะแตกต่างออกไปยังไงถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการแล้วก็หากคุณมีความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณที่จะบรรลุความสำเร็จใดๆก็ตาม ที่คุณทยอยใส่เข้าไปในความคิดจิตใจของคุณคุณอยากได้อะไรคุณอยากให้อะไรเกิดขึ้นหวังว่าจะมีอะไรในชีวิตคุณคุณกล้าฝันในเรื่องอะไรหากคุณเชื่อมั่นตัวเองและคุณมีความมั่นใจมากขึ้นคุณจะได้สิ่งนั้นเร็วมากขึ้นและสุดท้ายคุณจะไม่มีความกลัวและความล้มเหลวใดๆเลยเพราะว่าความชัดเจนเนี่ยมันมีมากกว่าความกลัวและกุญแจที่สําคัญของชีวิตก็คือให้คุณเนี่ยจริงใจต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะต้องจริงใจและทําในสิ่งที่ดีที่สุดจากที่คุณเนี่ยต้องการมันจริงๆแล้วใช้ชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับคุณค่าและแรงบันดาลใจก็จะทําให้คุณสามารถประสบความสําเร็จได้ครับจงใช้เวลาคิดสักครู่ว่าคุณอยากจะเป็นใครและคุณเชื่ออะไรจงตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยอมลดเกียรติของคุณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงโดยทําอะไรที่ไม่เป็นตัวคุณหรือว่าไม่จริงใจต่อตัวคุณเองคุณจะยอมไม่ได้ครับที่ทุกคนจะมาเปลี่ยนจุดยืนของคุณ จงมีความกล้าหาญที่จะยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นตัวเองจริงๆยอมรับตัวตนจริงๆไม่ใช่ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่คนอื่นคิดบางครั้งเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับที่ให้โลกเตะไปทางซ้ายทีขวาทีจงเชื่อในตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ดีมากๆอยู่แล้วดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองจริงใจต่อตัวเองและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆข้อส จงวางแผนที่จะได้มันมาทุกความสําเร็จที่คุณต้องการการที่คุณมีความจริงใจต่อตัวเองมันหมายความว่าคุณรู้อย่างแน่นอนว่าคุณต้องการอะไรคุณชัดเจนความมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยจะทําให้คุณสามารถที่จะทะลุขีดความสามารถของคุณคุณมีขีดความสามารถที่จะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการจากจุดที่คุณอยู่และไม่ว่าคุณจะตั้งใจไปถึงจุดใดคุณเป็นคนกลมพวงมาลัยชีวิตของตัวเองทั้งนั้นครับคุณเป็นสถามนิกออกแบบชะตาชีวิต และเป็นเจ้านายของโชคชะตาจงใช้วิธีการฝึกราวกับว่ามันเป็นเช่นนั้นแล้วจะเรียกว่าสวมการเป็นก็ได้นะครับจงทําเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลวเลยแต่ว่ามันมีแต่ความเป็นไปได้ที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่าลืมที่จะถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ฉันกล้าฝันหากฉันไม่มีทางล้มเหลวและหากฉันไม่มีข้อจํากัดสิ่งนั้นจะเป็นอะไรวางแผนเพื่อให้ได้มันมาคําทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาข้อสี่ บางทีปัจจัยที่ส่งผลต่อควาสมสําเร็จของคุณก็คือความเชื่อของคุณครับความเชื่อจะกลายเป็นความจริงของคุณไม่เร็วก็ช้าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ทรงพลังที่เรามองข้ามไปก็คือกฎแห่งความเชื่อครับจงจําไว้เลยว่าไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อจากความรู้สึกนึกคิดจริงๆซ้าๆย้ำๆมันจะกลายมาเป็นความจริงของคุณดังนั้นไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อมันอย่างเข้มข้นมากๆมันจะกลายเป็นความจริง เราไม่มีวันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้โดยเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเราข้อ 5. คนที่เขาประสบความสําเร็จเป็นเศรษฐีและร่ํารวยพวกเขาเชื่ออย่างสุดใจว่าพวกเขามีความสามารถที่จะประสบความสําเร็จได้อย่างจงใจและตั้งใจพวกเขาจะไม่เชื่อความคิดที่ไม่ส่งเสริมความเชื่อที่ไม่สนับสนุนความเชื่อที่ล้มเหลวพวกเขาไม่เชื่อครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่สนใจว่าความเชื่อในโลกภายนอกเนี่ยมันจะยากเย็นเพียงใดเศรษฐกิจวุ่นวายเกิดความลบเหนวใดๆเขาไม่สนใจเขาเชื่อว่าเขาทําได้อย่างแน่นอนครับข้อ 6. คุณจะต้องเป็นคนที่คิดบวกบวกกับการรู้บวกคิดบวกก็คือคิดในทางที่ดีทางราบรื่นทางเป็นไปได้รู้บวกก็คือมันเติมความรู้อยู่เสมอเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีทักษะมากขึ้นมีมาตรฐานมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณสามารถคิดบวกบวกกับการรู้บวกได้จะสามารถประสบว่อสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าคนที่แค่คิดบวกเนี่ยมีสิ่งที่เป็นลบก,ก็คือพวกเขาแค่หวังลมๆเล้งๆแต่การรู้บวกด้วยจะเป็นการที่คุณเติมสกิลที่คุณจะต้องออกมาทําให้ความคิดบวกเนี่ยเป็นความจริงข้อ 7. คุณจะต้องมีพลังแห่งความตั้งใจซึ่งมีรากฐ,ฐานมาจากความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในการที่คุณจะยืนหยัดในแบบที่คุณอยากจะเป็นจริง และแน่นอนว่าความเชื่อนี้มันเป็นระดับของความศรัทธาที่มากและลึกลงไปในหัวใจของคุณคุณมีความเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านพ้น,นทุกเรื่องไปได้คุณเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จเหนืออุปสรรคต่างๆคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทําให้ได้ตามเป้าหมายคุณเชื่อมั่นว่าคนสำเร็จเขาก็ทํากันแบบนี้คุณก็แค่เรียนแบบแล้วก็ทําตามแค่นั้นเองข้อ8 สิ่งที่คุณเสพจะกลายเป็นคุณเพราะฉะนั้นจงเลือกเสพทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นสือ off ่อออฟไลน์ออนไลน์นะครับโดยเฉพาะข่าวสารต่างๆหรือว่าเอนเตอร์เทนต่างๆที่คุณได้พบเจอในตอนนี้ซึ่งมันย,ออยั่ยยุให้คุณเนี่ยสับสวิตอารมณ์บ่อยมากๆครับจำไว้เลยว่ายิ่งคุณเอาข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับความสําเร็จความร่ารวยเข้าไปในสมองของคุณมากเท่าไหร่คุณเสพมันมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาสร้างพลังความตั้งใจที่ผลักดันตัวคุณให้เชื่อว่ามันมีคนสำเร็จเนี่ยบนโลกใบนี้ที่เขาทำสิ่งนี้แล้วเขาก็สำเร็จมันจะเกิดหลักฐานขึ้นมาครับจนคุณเชื่อสุดใจเชื่อซ้ำาๆและสุดท้ายคุณจะมองเห็นแต่โอกาสและความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสพก็จะกลายเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันจงระวังสิ่งที่กุญเสพ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้นะครับเนื้อ,เน,อเนื้นเน้นกันไปเลยนะครับสำหรับ8ข้อให้คุณได้ฝึกวิธีรวยเร็ว10เท่าแบบเศรษฐีใครชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยละกันนะครับ motivation podcast สวัสดีครับ